สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ หลายครั้งเหมือนกันนะที่ผมเองเนี่ยไปนั่งตรวจคนไข้ คนไข้เนี่ยเขาดูซิกดูป่วย แต่ไม่ว่าเราจะไปตรวจซักประวัติตรวจร่างกายนะหรือเจาะเลือดส่งตรวจทุกอย่างเนี่ยพอกลับมาเนี่ยผลเนี่ยมันปกติ จนบางทีเนี่ยเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะวินิจฉัยโรคได้จริงๆนะ การรักษาเนี่ยก็เลยกลายเป็นการรักษาไปตามอาการนะครับ เช่นเวียนหัวอ้าวก็ให้ยาแก้เวียนไป ผมเองก็เลยไปศึกษาทางด้าน functional medicine ว่าเป็นศาสตร์เกี่ยวกับเขาเรียก anti aging นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในในตัวผมเองเนี่ยผมจะมีความรู้อยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนของของความรู้ทางการแพทย์ที่เอาไว้รักษาคนไข้นะ ผมขออนุญาตเรียกเรียกการแพทย์แบบนี้ว่า conventional อีกอันหนึ่งเนี่ยทางความรู้ทาง functional ก็คือว่าเป็นความรู้อีกแบบหนึ่งที่มา fulfill เคยไหมมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ตื่นเช้ามาเนี่ยหมดแรงนะไม่มีไม่มีกำลังไปในการทำงานแต่บางคนก็เรียก burn out บางคนเนี่ยมีผื่นขึ้นซึ่งไปหาหมอที่เป็น conventional ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะบอกเออเป็นผื่นเป็นเป็นอ่าผิวหนังอักเสบอ่าก็ให้ยามากินให้ยามาทา ทาก็ดีขึ้นกินก็ดีขึ้นหยุดทาก็เป็นอีก อาการเหล่านี้นะครับพอไปตรวจร่างกายแล้วมันไม่เจอมันมันไม่รู้เป็นอะไรวันนี้จะเล่าถึงอาการกลุ่มแรกก่อน อาการแบบนี้เขาเรียกว่า leaky gut leaky gut คือลำไส้รั่วลำไส้รั่วเนี่ยถ้าเรารู้ทฤษฎีของ leaky gut syndrome เนี่ยนะฮะเราจะสามารถอธิบายอาการแปลกๆหลายๆอย่างได้เลยนะนักปราชญ์ศาสตร์ทางตะวันตกก็ตามเนี่ยจะพูดว่า you are what you eat ใช่ไหมคุณเป็นอะไรเริ่มจากที่คุณกินอะไรนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยพูดถึงกระถึงกระทั่งถึงว่านะบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดของคนที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ลำไส้นะ all disease begin in the gut บางคนเนี่ยป่วยเป็นโรคพวก autoimmune disease ซึ่งหมอ conventional จะบอกว่ารักษาไม่ได้แล้วนะเราให้เพนิซิลลินเพื่อยับยั้งอาการแต่ functional บอกรักษาได้นะเอออันนี้เป็นความหวังใหม่สไลด์ที่อยู่ด้านด้านซ้ายมือคือด้านที่ติดผมเนี่ยนะครับไอ้ที่มันเป็นเซลล์เซลล์เซลล์ติดกันเนี่ยนะครับที่มีที่มีเขาเรียก villi นะอันเนี้ยคือเซลล์ของลำไส้ปกตินะครับเซลล์ของลำไส้ของเราเนี่ยนะครับมันจะอยู่ติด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 กันมันจะไม่มีช่องนะเพราะอะไรครับเพราะว่าฝั่งด้านบนเนี่ยเป็นฝั่งที่อยู่ในลำไส้เราคนเราเนี่ยนะเราจะไปสัมผัสกับ แบคทีเรียสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ต่างๆสัมผัสกับเชื้อโรคสัมผัสกับ toxin สัมผัสกับอะไรต่างๆซึ่งเราเรารับเข้าไปอ่ะไม่ว่าจากการกินการสัมผัสอะไรต่างๆแล้วมันเข้าไปอยู่ในชุในในลำไส้ของเรา ลำไส้ของคนเราเนี่ยนะครับจะมีเซลล์มันติดกันเพราะฉะนั้นมันจะป้องกันไม่ให้สารเหล่านี้ ผ่านเข้าไปในลำไส้ในช่องของลำไส้ได้เพื่อที่จะเข้ากระแสเลือดได้ทุกอย่างจะต้องผ่านการย่อยการดูดซึมที่ถูกต้องก่อนที่จะเอาเข้าสู่กระแสเลือดได้ นะข้างล่างที่เห็นเป็นเส้นแดงๆนั่นน่ะคือเส้นเลือดนะครับ โดยปกติจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่นะครับบางคนเนี่ยนะเรากินอาหารผิด เราไปกิน toxin เข้าไปบ้างเราไปสัมผัสกับเชื้อโรคบางอย่างบ้าง นะเราไปสัมผัสกับสารเนี่ยโดยเฉพาะสารที่มันเป็นภูมิแพ้นะเป็นการแพ้ที่เขาเรียกว่าแพ้แฝงแพ้อาหารแฝงคือเรากินวันนี้มันไม่ได้เกิดอาการวันนี้ นะแต่มันค่อยๆทำให้เกิดการอักเสบ ของลำไส้ของเรานะครับเซลล์ลำไส้มันจะเริ่มแดงเข้มขึ้น นะพอมันแดงเข้มขึ้นในตัวบางตัวมันก็บวมบ้างบางตัวมันก็ฝ่อบ้าง เซลล์ซึ่งเคยอยู่ติดกันมันก็เกิดช่องว่างเกิดขึ้น แบคทีเรีย toxin นะครับหรือแม้แต่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือ fat ก็ตามที่เรากินเข้าไปซึ่งมันควรจะย่อยให้เป็นหน่วยที่เล็กที่สุด ก่อนที่เราจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อนำมาใช้เป็นพลังงานเป็น สารอาหารต่างๆที่ได้เกิดประโยชน์กับร่างกายเนี่ยนะมันยังย่อยไม่ทันเสร็จมันถูกดูดซึมเข้ามาแล้วเพราะมันผ่านไปทางช่องว่างของลำไส้ เข้าสู่กระแสเลือดเราไอ้เซลล์ร่างกายของเราเนี่ยนะครับทีนี้พอเขาไปเจอโมเลกุลแปลกๆเข้ามาในกระแสเลือดเนี่ย ร่างกายของเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะ detect แล้วว่ามันเป็นของแปลกเขาก็จะต้องไปทำลาย เขาก็จะไปสร้าง สารซึ่งเอามาต่อต้านนะเป็นแอนติบอดี นะต่อไอสารใหม่ๆที่เข้ามาซึ่งไม่รู้ไม่รู้มันไม่รู้จักนะครับส่วนใหญ่มันรับโปรตีนมันก็รับเป็น amino acid นะรับคาร์โบไฮเดรตเขาก็รับเป็นกลูโคสใช่ไหมเป็นต้นนะ ทีนี้มันโปรตีนอะไรไม่รู้รูปร่างแปลกๆหน้าตาก็ไม่คุ้นเคย ไอ้ไอ้แอนติบอดีเราก็ไปเลยไปจับนะเกิดเป็น antibody complex เกิดขึ้นมาทีนี้แหละร่างกายก็เกิดปฏิกิริยาต่างๆขึ้นแล้วครับ นะ ภูมิแพ้ก็เกิดขึ้นนะครับเกิดโรค เขาเรียกว่า autoimmune นะเช่นเช่นเป็นผิวหนังเป็นผื่นขึ้นมาก็เป็น dermatitis ไปอยู่ที่ข้อก็เป็นพวกรูมาตอยด์ นะไปอยู่ที่สมองก็มีนะก็เป็น brain fog เป็นโรคของอัลไซเมอร์โรค autoimmune นะการดูดซึมของสารอาหารก็ทำไม่ได้ถ้ามันเกิดจาก leaky gut ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ ที่จะเกิดจากแบบนี้นะเพราะว่า ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดขึ้นจากลำไส้ของเราอันนี้เป็นเรื่องจริง นะครับถ้ามันเกิดจากทฤษฎีนี้แล้วเราไป correct ภาวะ leaky gut ได้เนี่ยนะครับ มีความเป็นไปได้ไหมล่ะว่าโรคแปลกๆเหล่านั้นเนี่ย มันจะหายไป มันจะดีขึ้นได้ การเราที่เรามารู้ทฤษฎีเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความหวังมากขึ้นในการที่จะรักษา การรักษา leaky gut นะครับ หลักการง่ายๆมันก็มีอยู่ สี่ ข้อ เรียกว่า สี่ อาร์ R ที่หนึ่งก็คือ remove ก่อน remove ก็คือการเอาออก เราก็ต้องไปดูสิครับว่า leaky gut ในรายนี้เกิดขึ้นจากอะไร คนไข้เกิดจากอาหารการกินหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยเป็นประเด็นใหญ่เลยนะ อาหารการกินเขากินผักผลไม้ที่ไม่ได้ล้างปนเปื้อนยาฆ่าแมลงหรือเปล่า หรือเขาไปกินอะไรที่เขาแพ้ ต้องพูดว่าแพ้แฝง เช่นเขาแพ้นม ซึ่งโดยคนปกติส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าแพ้นมนะ บางคนแพ้ขนมปังนะ บางคนแพ้ไข่ขาว เราจะต้อง remove สิ่งที่เราแพ้นั้นออกไปก่อน เราหันไปกินอาหารสะอาด เช่นกินผักกินผลไม้เพิ่มเติม กินโปรตีนที่มาจาก ปลาเป็นต้น R ตัวที่สองก็คือ rebalance นะครับ rebalance ก็คือว่าเรารู้นี่ว่าโรคเหล่านี้มันเกิดจากไอตัวลำไส้ผนังลำไส้ที่ผิดปกติ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากความที่มันไม่สมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ ที่เรียกว่า dysbiosis เพราะฉะนั้นเราลองเพิ่ม พวกแบคทีเรียที่ดีนะเขาเรียกไมโครไบโอม ถ้าเรารู้จักกันเราก็จะเรียกว่าโปรไบโอติกส์นะเราไปเพิ่มโปรไบโอติกส์ตัวที่ดี นะครับลงไปในลำไส้เรา หรือถ้าเรากินอย่างนั้นไม่ได้เราอาจจะเสริมพวกโปรไบโอติกก็ได้ ใส่โปรไบโอติกส์ด้วยใส่พรีไบโอติกส์ลงไปด้วยนะครับพรีไบโอติกส์เนี่ยมันเป็นพวกไฟเบอร์ต่างๆ ซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติกร่างกายเราย่อยไม่ได้ พอกินกินโปรไบโอติกกินพรีไบโอติกส์เข้าไปนะมันก็จะทำให้ไป ferment ต่างๆ แล้วเกิดเขาเรียกโพสไบโอติกขึ้นมานะโพสไบโอติกก็จะเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย เช่น เป็นเขาเรียกเป็นเอนไซม์เกิดขึ้นบ้าง เป็นพวก เขาเรียก short chain fatty acid บางชนิดที่ทำให้เกิดประโยชน์ของร่างกายทำให้รักษาสมดุลของลำไส้ของเราให้ดีขึ้นได้ R ตัวที่สาม R ตัวที่สามนี่ก็สำคัญคือ replenish replenish ก็คือ พัฒนาปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก นะเช่นอะไรเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องเสริมวิตามินบางอย่างวิตามิน B นะกรดอะมิโนบางอย่างเช่นกลูตามีนนะเป็นต้นลงไปกินเพิ่มเข้าไป นะวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D เป็นต้น R ตัวที่สี่ก็คือ restore restore ก็คือฟื้นฟูฟื้นฟูลำไส้ขึ้นมา ทำอะไรบ้าง อันนี้ก็อาจจะต้องเป็นกระบวนการคลายเครียดต่างๆนะเช่น meditation การนั่งสมาธิ นะการสวดมนต์ใช่ไหมการนอนหลับ พักผ่อนให้เพียงพอ การดูทีวีดูภาพยนตร์ที่มันตลกเบาสมองการร้องเพลงนี้ช่วยได้ ผมคิดว่าถ้าคนที่ป่วยไปแล้วเนี่ย เรารู้จักทฤษฎี leaky gut แล้วเราทำเพื่อปรับปรุงพัฒนา leaky gut นี้ ให้ดีขึ้น ผมมีความมั่นใจ มีความเชื่อ ว่านะ ท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยอะ คืออย่างน้อยใจท่านก็จะดี ใจดีร่างกายมันจะดีตาม และสิ่งที่เราเสริมเข้าไปต่างๆที่ผมพูดเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น เพื่อนๆครับ อย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ